โฟกัสไม่ได้
เจ็บขาเธอ เอาเลย ไม่เป็นไรพี่รับได้
มืดว่ะ
ใช้อะไรเอ็มค่ะ
ฝนตก
น่ารักอ่ะใครเนี่ยว้ายน่ารัก
Happy birthday
เฮ้ยนั่นฉันนี่หว่า
เราอยู่ไหน
เราอยู่ไหนเออนั่นเด็ก
เออเราเป็นอยู่ไหน มองเห็นไหมเนี่ย
เราไม่เห็นนะ
ฉันจะเป็นต้นไม้ เอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว
อ๋ออันนี้คือการบ้านเหรอ ไม่ใช่
ใช่
ใช่ว้าย
อันนี้ทำ
นี่อี
ทำด้วยใจ
อันนี้เรียกโปรเจกต์มันน่ะ
ท้องจะล้นไม่เป็นฉัน
ได้เท่านี้ใช่ไหม
ฉันต้องเป็น เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาว
หนาวแล้วนะหนาวหนาวดิเอือด
เพราะเธอ คือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา
มันต้องมีมันต้องมี
จะ เก็บรักษามันเอาไว้ ให้นาน ได้
ไม่อยากให้ฉากตรงนั้นเลย
เสียงสูงเสียงสูง
ติด
ฉันยืนอยู่ตรง
นี้ รักเดียวนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
Baby I love you Baby I love you Baby I love you เฮ้ยจิอยู่ไหน
ไม่ไม่เห็น
ก็คือฉัน
หากจะเป็น
พระจันทร์
แน่นอนฉันต้องเป็นดาว
ไม่ระเบิดไม่ระเบิดไม่ระเบิด ไม่ระเบิดหรอกแต่ว่าจะเป็นแบบ
พัด
พัดมาแล้ววัดทำไมของพัดวะใครนะคะใครถ่ายวะไอ้ของพัดเป็นอย่างนั้นวะ คนถ่ายเก่ง เฮ้ยไม่ใช่พี่ตุ้ยนุ้ย เมย์ เป็นไงล่ะค่าตัวน้อย พี่เมย์อย่างเงี้ยพี่เมย์มาอย่างเงี้ยเฮ้ยเมย์มาเฮ้ยโบโบโบ
Baby I love you Baby I love you
Baby I love you
ตัวน้อย
ยังหันมาแป๊บเดียวไม่เห็น
หน่อยก็มานิดเดียว
เอาดอย เรียกน้องทำไม
เอาพี่เลยสตรองมากคนนั้นสตรองเลยสตรอง
เก็บไปดูเลย
สตรองมาก เฮ้ยดีไม่ส่ง ออกไปแล้วไง ไม่มีของดีไม่มี
ไอ้นัด
เอาออก
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะ ประมาณแสนแปดคนได้
แสนแปดจริงที่ยังไม่ได้ส่ง
ยังไม่ได้ส่งนะ
ไม่ได้นอนไปแล้วไม่ใช่เหรอได้
อ่ะพวกนี้จ้างมาคนละยี่สิบ
เฮ้ยคนละห้าบาทพอยี่สิบมันหลายคน
Love you
เย้
Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday.
พูดเลย
คิดถึงนะใช่ปะ คนรู้จริงนะหน้าตาดีเว้ยโอเคนะก็ขอให้มีความสุขมากนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกันนะแล้วก็ ถ้ามีอะไรอีกก็ไม่ต้องนับรวมตัวกันโอเคปะเราก็จะไม่ได้นอนนะแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะอย่ากินเยอะนะโอเคปะ ติดกันนะ Happy birthday to
ในพูดว่าอะไรบ้างอ่ะไปฟัง
พอเบาเกาเขินเกาไปแล้ว
เขิน
น้ำยุงกัดเหรอเขาเขิน
เฮ้ยวันเกิดเหรอ Happy birthday นะขอให้มีงานเยอะเป็นปีที่แกได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่อยากทำ
ไม่ไม่ค่ะแค่แบบจะไม่ให้บังคนอื่น
ได้คุยเรื่องเงินเราไม่คุย โอเค
มากนะคะก็คิดอะไรก็ขอให้สมหวัง
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
ขอให้มีงานเยอะๆเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วเหรอก็ เอ่อ ขอให้สวยๆรวยๆมีตังก็เอามาเลี้ยงหนูนะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ย
คนนี้ใคร แอปเปิ้ลอ่ะ ใช่ใช่
ไม่ทำอาหารกินแล้ว
เกลียดคำนี้เอาฟัง
อะไรเนี่ย
เกรดเกรด
ทำไมมีแต่สไตล์เยอะจังเลยอะ
สวัสดี น้ำเถื่อน ไม่รู้เธอรู้จักเราเปล่านะเธอต้องรู้จักเรานะเราชื่อเมฆนะเออก็ Happy Birthday นะก็ขอให้มีความสุข หวังอะไรก็ขอให้ได้นะขอให้รวยๆดังๆแฟนคลับรัก แล้วก็ เขาเรียกว่าไงดีอ่ะแฟนคลับเหนียวแน่นอย่างเงี้ยไปนานๆไม่ไปนานๆเยอะกว่านี้มากๆมากๆขึ้น เออแล้วก็ไงต่อดีอ่ะก็ขอให้มีความสุข ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ ไว้เราไปเจอกันตามเราเจอกันตามงานบ่อยอยู่แล้วอ่ะก็ไว้เจอกันแล้วกัน มีอะไร ก็ทักทายได้แล้วก็เออ เธอเป็นคนเก่งเว้ยก็ เขาเรียกว่าไงนะ
สูงไปมันสูงไปมองไม่เห็น
ขอให้แบบพัฒนา ให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยแล้วกัน โอเค
ฮัลโหลสุขสันต์วันเกิดนะพี่นะ Happy Birthday นะ
มุกสิบเอ็ด
ก็ไม่มีอะไรมากเนาะแค่อยากจะบอกว่าดีใจที่ได้รู้จักแล้วก็รักเหมือนเดิมรักมากๆ Happy Birthday นะ
สวัสดีกันคุณ Happy Birthday นะ ขอให้เธอมีความสุขมากๆมีงานเยอะๆ happy happy แล้วก็ follow your heart นะทำตามใจตัวเอง บอก ล้อเล่น happy happy นะมีความสุขมากสวยขึ้นสวยขึ้น ขอให้ถุงใต้ตาไม่กลับมาอีกต่อไป
สวัสดีเลียมที่รัก ฮัลโหล สุขสันต์วันเกิดนะคะ คิดถึงจังเลยอะไม่อยากอวยพรละ คิดถึงเรื่องเก่าๆก็วันเกิดปีนี้ อายุแก่ขึ้นอีกหนึ่งปีแล้ว เพราะงั้น คือพี่เนี่ย มีความรับผิดชอบเยอะอยู่แล้ว นั่นแหละค่ะ ก็ขอให้ ขอให้ทุกๆอย่างอะดีขึ้น ดีขึ้นจากที่ดีอยู่แล้วอะนะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างเลย ขอให้แฟนคลับ รักนานๆ อยู่กันไปนานๆนะ มีงานก็แบ่งงานให้น้องได้แบบว่า พี่ร้องสักเพลงสองเพลงเถอะพี่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่รู้สิก็ ก็นั่นแหละ เราก็สนิทกันตั้งแต่ในบ้านนะ ก็โตขึ้นหนึ่งปีแล้ว เงินทองไหลมาเทมา เยอะๆ มาเรื่อยๆ ทุกๆอย่าง ดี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 สมกับเป็นวันเกิดนะคะ แล้วก็ขอให้ดีไปเรื่อยๆ รักนะ รักมากๆเลย ขอบคุณทุกๆอย่างเลย แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ขอให้ นั่นแหละก็สุขภาพดีๆนั่นแหละ พี่ก็อย่าป่วยง่ายละกัน ทำอะไรก็ดูแลตัวเอง ระวังตัว เข้าใจไหม รักนะ รักมาก เลย นั่นแหละ ก็มากพอๆกับพี่เอมนั่นแหละเนาะ เอมก็น่าจะเยอะเนาะ
ต้องมา
ก็สุขสันต์วันเกิดอีกทีนะคะ รักมากๆเลย บ๊ายบาย มีความสุขมากๆนะ
สวัสดีครับ ผมแม็กนะครับ วันนี้อยากจะมาอัดคลิปอวยพรวันเกิดให้กับเจ้าน้ำนะครับ อ๋อ ดี สวัสดีน้ำ เราเชื่อว่าวันนี้นายต้องได้รับคำอวยพรแบบเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็เราก็เชื่ออีกว่า คำอวยพรของเราเนี่ยมันต้องไปซ้ำกับใครอีกเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับ แต่ก็ขอเป็นอีกหนึ่งคนละกันที่ร่วมอวยพรนะครับในวันเกิดปีนี้นะครับ ก็ขอให้น้ำมีความสุขมากๆนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนา คิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทอง ขอให้การงานก็เจริญเจริญขึ้นไปนะครับ มีงานเข้ามาไหลมาเทมานะครับ เงินก็ไหลมาเทมาเหมือนกับงานนะครับ ก็ อยากให้เป็นเจ้าแสบนะครับ ที่มีแต่ความสุขอย่างนี้นะครับ เยอะๆ แล้วก็ขอให้เป็นเจ้าหมีที่มีแต่คนรักอย่างเงี้ย แล้วก็คนเอ็นดูตลอดไปนะครับ วันนี้นายมาไกลมาก เราก็อยากให้นายสู้ต่อไปนะครับ อย่าหยุดพัฒนาตัวเองนะครับ เพื่อจะได้มีผลงานนะครับ มาให้ทุกคนได้ชื่นชมแล้วก็ติดตามนะครับ คนที่ได้เห็นผลงานนาย เราเชื่อว่าจะมีคนอีกเยอะแยะมากมายที่จะหลงรักนายเหมือนที่หลายๆคนเขาหลงรักแล้วก็เอ็นดูนายอยู่นะครับ สู้ๆต่อไป รักเว้ย บ๊ายบาย
ก็ดูเรียบร้อย
Happy birthday to
สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณเพื่อน ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้เป็นคนที่แสบๆแบบนี้เรื่อยๆต่อไป แล้วก็มีแฟนคลับมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ดัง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 ไปถึงเกาหลีไปถึงญี่ปุ่นไปถึงเอเชีย แล้วก็ไปถึงระดับโลกเลย ก็ขอให้สวยขึ้นสวยขึ้น แล้วก็ใต้ตามันยังมีอยู่ไปเอาออกอีกซะนะ โอเคป่ะ โอเค ทุกวันเกิดต้องสวยขึ้น โอเคป่ะ โอเค bye bye
สวัสดีครับ ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ สุขสันต์วันเกิดน้องน้ำนะฮะน้องสาวสุดที่รักของเรานะฮะก็ยังไงก็ขอให้น้องน้ำมีความสุขมากๆแล้วกัน สวยๆรวยๆ แล้วก็เฮงๆนะฮะขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็มีงานเข้ามาตลอดปีแล้วมีความสุขตลอดปีและตลอดไปเลยเนาะบ๊ายบาย
Happy birthday นะน้ำขอให้
แมวลงมาอยู่
มากนะ แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะ ขอให้เป็นที่รักของแฟนคลับแฟนคลับเยอะๆมากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะ
เฮลี่
รักนะนะ
หนักมากอ่ะ เปียกแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ วันนี้วันที่อะไร วันที่เท่าไหร่เป็นวันอะไรเป็นวันเกิดเธอไง ก็ Happy Birthday นะน้ำมีความสุขมากๆ เป็นอีกปีหนึ่งที่เราได้บอก Happy Birthday กับเธอ ก็อยากจะให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นเด็กดีของทุกคนด้วย แล้วก็นั่นแหละไม่มีอะไรแล้วก็อยากให้เธอมีความสุขมากๆนั่นแหละ
พูดประโยคเดิมอีกแล้ว
บ๊ายบาย
พูดประโยคเดิมอีกแล้ว
นะ
บ๊ายบาย
พี่ตุ้ยนุ้ย ไม่อยากได้ฉากหลังตรงนั้นอ่ะ ตกหนักมาก